ป่าดุนเยอะทับเลย รอเกียร์รู้เออเคยดีฮะแล้ว ไปเกียร์ไปเกียร์
โอ้ยหักล้อแม่ เอาล้อกลับขึ้นล้อกลับขึ้น
โอ้ซูเปอร์นี่หักล้อหลายโพด ไม่ต้องบืน ยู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 
ไปรถไปรถรถนักผมเป็นยังบุยุก็ได้ไปรถ
ไปเลยครับเจอได้ได้ปักแตงนำ เอ้า เอาใส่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  ยูผ่านแล้วเอามักแตงเลยเด้อ โอ้ยผู้นึงจับมักแตงยูสิได้ ยูไรจึงจับแน่ บ่ได้แล้วมักแตงน่ะ โอ้ยบ่ได้ก็เอาเว้ย หนึ่งสองสามอยู่อีก เอาแหงช้างอยู่เว้ย เต็มกลรถเกือบบ่ได้ โอ้บ่ได้กินแล้วเนี่ย เฮ้ยค่ะค่ะ นักได้รถคันนี้ มาแต่ง เวียงจันทน์ รถเวียงจันทน์เอง ใช่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์บ่แม่นไปเวียงจันทน์
คือรถไปนานี่แหละเส้นทางนี้ คนกำลังลงเด้อ หนึ่งต่อสองตี หนึ่งต่อสองตีเช็ดได้ด้วยเหรอก๋วยเตี๋ยว ยูชาชาเลีย จอนตุ้นตีสินะ จอนตุ้นตีละเช็ดเจ็ดได้มุชิเต้าตี เจ้าตัวบ้านนะ บ้านกองอานนะ แต่พวกยืนนะ người ở trong nhớแต่nó tỏ chứ Nhớ xe đâu lò ê nhung ta kín nó đây là có cho tờ
โอ้ตกที
giờ muốn lại một giờ việc anh chơi là có tao
ยันดา
chín percent chúa cho cho chín percent mà cho việc เฮ้ยเขาเสียดายแล้วเตี้ยนี่เนาะ
อยากจะมีไหม
ลอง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 ไปเช็ดอ่ะเช็ดมึงใช้ก็จะได้ใช้หาใช้มันเจอ
โอ้แย่งคนแย่งเว้ยพ่อเรา
เลย nên cho một nó này ở trên một tờ à có một nóแต่แต่ดูซื้อนี่เชียร์เลย Tiền nó mà chỉ cho một cái tư là để cho nó nhớ trời họ chế mà hết to tên lúc chết đây lôi lo nó thôi. Hả? เฮ้ยไทยสำคัญเนี่ยนี่ติดติดดินเลยเลยปานนี้รถเมล์ยัง XamNeua-VienTiane เด้อไปเลื่อมเลื่อมอยู่ไปบ่ได้คนเมต่างประชาชนมาเบิ่งเลย <laughs> เอ้ยสีจิ้นผิงอืมนี่เบิ่งใส่มีรถจกอยู่นี่อ่ะก็แปลงทางแล้วเลยมาคันเดียวคาเลยเนาะอยู่พูดก็ยังมีเด้อรถน่ะตกข้างจะจงเกินใช่ไหมตอนได้เราฉุดเช่เทียจะนาทียาชามุไปหยีมุจนตัวโอ้ใช่เด้อเรามาเช็คจบตู้เลยไปจดตู้เทียบืนเทียเช็คเขาน่ะรถรถจบที่ซอยแล้วนี่ รถจกสวยจะจบไปปะไรเต็งที่เตียงบ่เลยรุ่นจงเสื้อ 来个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 ，อุ้ย来个你笑，来个来个 โอ้ แรงแล้ว โซขาดหมดนี่ บึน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 ได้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  ไม่น่าไม่ได้ถอยหลังซะ โอ้ยป้าเอ้ย เดี๋ยวเข้าปานนี้เห็นได้วะ เชฟพลาดเท่า ซ้ำเหนือ-วຽงจัນ ຊໍາເຫນືອ-ວຽງຈັນ รถละคันหนึ่งอยู่นี้คาน่ะ คันหนึ่งอยู่ลุ่มพูน คันนี้รถเมล์คันที่สามเลยค่ะน่ะ เอ้ย ได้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  ได้เลยโอ้ย ไหนเนี่ย อีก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  เออได้กินแล้วบัดนี้ นี่ ระวังให้รถจักรไปซ้ำนี่
อีสุแหลงผู้ยาน
รถโซ่ซะก่อน
มาติดตามของรถจาก
รถโซ่
อืม
ถอยไปแล้วจะตั้งรับ
ผมฟ้าวบุยานตายเลย <laughs>
มาแต่
รถจกกับตีนยางอีกนะเนี่ย ถ้าตีนเล็กสุดเจ ใครเนี่ย ยอมเลย หมดมือ หากก็ฮอดแต่โลกอ่าง ເກືອບໄດ້ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว มาแต่ຊໍາເຫນືອມາຮອດ ເອີ ຫຍັງເກາະ ລອງອ່າງ ຊໍາເຫນືອລອງອ່າງຫັ້ນໄດ້ມື້ໜຶ່ງລະ
บ่แฮ่บ่แฮ่บ่แฮ่
ຖືວ່າເກືອບໄດ້ມື້ລະ
เห็นโทรจะเลิกจังมาบ่เห็นโทรอะไรจะพามาอยู่นั่นล่ะ ฮัลโหล
คนมา คนคนเมเด้อนี่
แม่เลย
เอ้ย
รถแม่ยังคาอยู่นี่จะออกไหนก็ได้เนี่ยมันกำลังถอยอยู่นี่ล่ะ
อย่างอื่นล่ารถอ่ะ
นักเอรถน่ะจะไปเผามาเผามึงมา
รถมือรถมือไปได้ คันมือ
ตีหน้าที่โต๊ะพูนถ้าว่าถอยได้ได้ ตีหน้าโต๊ะพูนนะ
ความให้เท่าขึ้นเมื่อเม็ดขึ้นเมื่อ
หาเลี้ยวไล่ตีหน้าโต๊ะพูนน่ะ บ่ได้ก็มีดินเออ มีหินหมดแรงบ่ได้ซ้ำเออรถเมล์ถอยไปพุ่นนี่แล้ว อ๋อ รถนี้สิออกมาแล้ว ขาที่หลังเนี่ย เอ้ย เจอเลย Chọn luôn đi rồi anh chỉ lấy mình có tiền luôn đấy sai chế qua thế nó sai cái tôi luôn á. <laughs> ติดยางดิ อ๋อ คืออยู่จะได้ไปแล้วแบบนี้เนาะ แปลงแปลงแปลงนะพี่ เออ จะได้ไปแล้ว จะได้มูติเตียเอ้ยเนาะ ผ่านไว้ดีเด้อ ถ้าโดนแล้วได้ มั่นใจแล้วนะแปลงดีไปนี่เลย เออเดี๋ยวนี้ได้ได้กินอยู่ หักเอกหักเอกเออ สนเซย เก่ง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  ได้ไปแล้ว
ไปเมื่อเวียงแล้วประเด็น
<laughs> ดีใจแล้วล่ะ <laughs> โอ้คันนั้นพร้อมมาแท้ โอ้คันนี้ใหญ่อีก เอามาจาก มาจากซัด บ่อีอีนุ่นทีเออ แต่ต่อไปจะเช็ดต่อมาเลยอ่ะดู โอ้ ดีใจสเต้นมาซ้ำนี่ เออได้แล้วไปก่อน